มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทาน มอบให้ครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บ้านอ้น หมู่ที่ สี่ ตำบลหัวช้าง อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบเงินและสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบให้แก่ครอบครัวของทหารที่เสียชีวิต จากเหตุการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจ โดยมีนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี มอบให้แก่ครอบครัว สิบเอกจิรายุสิงห์อ้น อายุ สามสิบ ปี ด้วยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที ได้เกิดเหตุความไม่สงบระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา ตามแนวชายแดนจังหวัดสุรินทร์ในพื้นที่อำเภอพนมดงรักและอำเภอกาบเชิง เป็นเหตุให้สิบเอกจิรายุสิงห์อ้น สังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ หก กองพลทหารราบที่ หก ซึ่งปฏิบัติภารกิจบริเวณปราสาทตาควาย ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ต้องสละชีพในภารกิจจากเหตุการณ์ดังกล่าว ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ได้มอบเงินและสิ่งของที่จำเป็นเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน